พระพุทธเจ้า ตรัสสอน ว่าภิกษุทั้งหลาย ให้เธอมีธรรมะ เป็นที่ยึดเกาะ ให้มีธรรมะเป็นที่พึ่ง อย่าได้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง ให้จะเอาตนตัวเองเป็นที่พึ่ง อย่าเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง คือให้พึ่งตนและพึ่งธรรมะ เอาธรรมะเป็นที่พึ่งคืออะไร คือให้เรา เห็นความเป็นจริง ของกายตัวเอง เรียกว่าเห็นกายในกาย เห็นความสุขความทุกข์อารมณ์ในจิตของเราเอง เรียกว่าเห็นเวทนาในเวทนา หรือเห็นความ ปรุงแต่ง เห็นลักษณะของจิตเราคือเห็นจิตในจิต แล้วคือเห็นอริยสัจคือเห็นธรรมะ ให้เห็นสิ่งเหล่านี้เรียกว่า เป็นผู้ที่มีธรรมะเป็นที่พึ่งเป็นที่ยึดเกาะ เห็นกายตัวเองตามความเป็นจริงเป็นยังไงกายในกายของเรา กายของเราที่แทรกอยู่ เราร่างกายคนปกติเป็นร่างกายแบบที่เราเห็นด้วยตาเนื้อของเรา แต่สิ่งที่แทรกอยู่ คือความแก่เฒ่าชรา วันหนึ่งคือความวิบัติ นะล้มหายตายจากไป เด็กน้อยมองกายตัวเองก็จะเห็น กายนี้วันหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไป เป็นเอาจากเด็กน้อยเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นก็เป็นผู้ใหญ่ เป็นวัยกลางคน แก่เฒ่าชรา แล้วก็ล้มหายตายจากไป นี่คือกายในกายของเรา กายในกายบางลักษณะบางคนก็เห็น ปัจจุบันเราเป็นร่างที่มีชีวิต ต่อไปก็คือซากศพ วันหนึ่งก็ต้องเป็นแบบนั้น ซากศพวันแรก นะเราหมดลมหายใจ ตัวเริ่มคล้ำ ถัดไปเดี๋ยวตัวจะเริ่มขึ้นอืด น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกมานะต่อไปก็เขามี ถ้าเราไม่ได้ฉีดยาไว้ต่อไปก็เป็นอาหารแก่หมูสัตว์ หนอนก็มากิน ดิน จากร่างกายเราก็สลายกลับกลายเป็นดินเหมือนเดิม น้ำก็สลายไป ไฟลมก็หมดไป กลายเป็นดินน้ำไฟลมคืนธรรมชาติไปไม่เหลืออะไร นี่คือกายในกายของเรา หรือบางคนก็เห็นเป็นลักษณะร่างกาย เป็นแค่ดินน้ำไฟลม มีแค่ส่วนแข็งๆ ส่วนของเหลวก็ไหลไปอยู่ในร่างกาย ความร้อนให้ความอบอุ่น ธาตุไฟลมก็เป่าเข้าเป่าออกทางจมูกเราหายใจมีเพียงเท่านั้นร่างกายเป็นแค่ดินน้ำไฟลม นี่คือเห็นกายในกายตัวเอง การที่เห็นทั้งหมดเพื่ออะไร พระพุทธองค์ทรงตรัสการเห็นกาย เห็นความสุขความทุกข์เห็นใจตัวเองเนี่ยทั้งหมดแล้ว นะเพื่อละความยินดียินร้าย ในสิ่งเหล่านี้ ละความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ถ้าเราเห็นความเป็นจริง คนเราเวียนตายเวียนเกิดเกิดความทุกข์มา เพราะว่าเราหลงยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านี้ เราหลงยึดมั่นถือมั่นกายของเรา หลงยึดมั่นถือมั่นอารมณ์ในจิตของเรา หลงยึดมั่นถือมั่นในจิต ตัวจิตเองว่าเป็นตัวเรา เรายึดมั่นตัวเราเราก็ออกไปหลงยึดมั่นภายนอก หลงยึดมั่นร่างของภายนอกบุตรสามีภรรยาว่าเป็นของเราหมด นี่ภรรยาเรานี่ลูกเรา นี่พ่อแม่พี่น้องเรา ยึดออกไปเป็นสิ่งของที่ไม่มีชีวิตทรัพย์สมบัติของเราบ้าน รถยนต์ที่ดิน เงินทองของเราหมด ก็ส่งไปยึดตัวนี้ นะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราออกไปยึด เราไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริง นะเราสามารถครอบครองสิ่งนั้นได้เพียงชั่วคราวชั่วขณะหนึ่ง ไม่เกิน100 ปี ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหายไป ชีวิตร่างกายเราก็เช่นเดียวกัน เราครอบครองร่างนี้ไม่เกิน100 ปีเราก็ต้องปล่อยไป ทุกสิ่งทุกอย่างคือชั่วคราว เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จากเด็กน้อย บางคนก็อยากอยู่เป็นแค่วัยรุ่นเป็นวัยที่สดใสสวยงาม เราก็หยุดสิ่งนั้นไม่ได้ เกิดเป็นวัยผู้ใหญ่ บางคนก็พึงพอใจกำลังเป็น วัยที่ดูดีนะดูสวยสดงดงามเราก็หยุดขณะนั้นไม่ได้ เดี๋ยวก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะเราไม่อยากเป็นแต่ก็ต้องเป็นเพราะเราหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นไม่ได้นี่คือธรรมชาติคนที่ไม่เข้าใจธรรมชาติจะเกิดความทุกข์เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา หลักธรรมชาติเกิดทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดแล้วที่สุดคือบังคับบัญชาไม่ได้นี่คือเรียกว่ากฎธรรมชาติเรียกว่าไตรลักษณ์ สามลักษณะที่เป็นกฎธรรมชาติของโลกนี้ ผู้ที่เข้าใจความเป็นจริงเรื่องตัวเองเรื่องภายนอกเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง เราจะไม่ได้ทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นเพราะเราเข้าใจความเป็นจริง เราไม่ได้ฝืนธรรมชาติเราเพียงทำดีที่สุดดูแลดีที่สุดถึงคราวที่มันจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนแปลงโดยที่รับทราบยอมรับความเป็นจริงนั้น กายก็เช่นเดียวกันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาขณะที่เรามีชีวิตอยู่นะข้างใน บางคนก็ไปหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสิ่งที่สวยสดงดงาม ภายในร่างกายเรานี่ก็ไม่ได้สวยสดงดงามตามที่ตาเราเห็นหรอกนะเห็นภายนอกหนังบางๆปิดอยู่เราก็รู้สึกว่าดูดีร่างกายอันนี้ มาหลงรักใคร่ยินดีแต่ในเนื้อแท้แล้วสิ่งที่อยู่ภายในร่างกายล้วนแต่เป็นของปฏิกูลทั้งสิ้นอันนี้ก็เป็นกายในกายอย่างหนึ่งที่คนที่มีธรรมะมองเห็นสิ่งเหล่านี้ นะตั้งแต่ขนผมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกหรือแม้แต่อวัยวะภายในร่างกายของเราทุกชิ้นส่วน ไม่มีส่วนไหนที่สะอาดสวยสดงดงาม ของภายนอกขนผมเล็บฟันหนัง เรายังต้องชำระล้างอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ชำระล้างอาบน้ำสระผม เหงื่อใครเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างล้วนปฏิกูล เราลองไม่สระผมสักเดือนสองเดือน ผมนั้นก็ดูไม่ได้ เราไม่อาบน้ำสักอาทิตย์หนึ่ง สองอาทิตย์ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เพราะมันเป็นธรรมชาติซึ่งเป็นของสกปรกกลิ่นเหม็น เราพออยู่ได้เพราะเราคอยชำระล้างสิ่งนี้ตลอดเวลา ในอวัยวะภายในเราทุกชิ้นส่วนก็เช่นเดียวกัน ไม่มีชิ้นใดที่มันสะอาดสะอ้าน เปื้อนไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลือง น้ำหนอง มีอยู่ในร่างกายเราดีทั้งสิ้นตับไตไส้พุงอุจจาระปัสสาวะ ไม่มีอะไรที่สวยสดงดงามแต่หนังบางๆร่างเนี่ยห่อไว้ หลอกตาเรา คนทางโลกก็เลยไปหลงยึดมั่นถือมั่นเกิดความรักใคร่ยินดีหวงแหนสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาถ้าเราเห็นความเป็นจริงเราจะเกิดการจางคายนี่ก็เรียกว่าเห็นกายในกายของตัวเองอย่างแท้จริง เวทนาความสุขความทุกข์ในใจก็เช่นเดียวกัน สักแต่ว่าเกิดสักแต่ว่าดับไปพอตากระทบรูปเกิดความพึงพอใจเป็นความสุขขึ้นมาเดี๋ยวสิ่งนั้นก็ดับไปรูปนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปมันรูปนี้ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาเสียงก็เช่นเดียวกัน เสียงที่น่าพึงพอใจไม่น่าพึงพอใจกระทบหูเกิดความยินดียินร้ายเกิดความสุขความทุกข์ขึ้นมาเดี๋ยวเสียงนั้นก็ดับไป กลิ่นรสชาติสัมผัสก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่ากลิ่นไม่ว่ารสชาติอาหารสิ่งสัมผัสร่างกายเราทำให้เราเกิดความยินดีเกิดความยินร้ายสักครู่หนึ่งก็ดับไปเปลี่ยนแปลงไปตลอดคนที่ไปหลงยินดีสิ่งเหล่านี้ก็ต้องคอยแสวงหาตลอดการแสวงหาก็เกิดความทุกข์ แล้วเรารักษาไม่ได้ก็เกิดความทุกข์อีกเมื่อสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปนี่คือธรรมชาติของอาการที่มันมากระทบกับจิตของเราตัวจิตเองก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวจิตเศร้าหมองเดี๋ยวจิตหดหู่เดี๋ยวจิตร่าเริงเดี๋ยวจิตมีความโลภเดี๋ยวจิตมีความโกรธความหลงเดี๋ยวความโกรธก็ดับไปเดี๋ยวความโกรธเกิดขึ้นมาใหม่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วแต่จิตปรุงแต่งอะไรมันก็สักแต่ว่าเป็นอาการปรุงแต่งขึ้นมาเราเห็นความเป็นจริงของจิตปรุงแต่งขึ้นมาเดี๋ยวก็ดับไปปรุงแต่งไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้นเดี๋ยวก็ดับไปแต่คนที่ไม่เข้าใจธรรมะรู้ไม่เท่าทันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาหลงอยู่ในอารมณ์ที่ตัวเองปรุงแต่งขึ้นมาลืมความเป็นจริงตากระทบรูปก็ลืมความเป็นจริงปรุงแต่งอยู่ในโลกแห่งความคิดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเมื่อกระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เกิดการปรุงแต่งไปลืมเนื้อลืมตัวไม่เข้าใจตัวเอง ก็ไปหลงยึดมั่นถือมั่นหลงทะยานอยากในสิ่งเหล่านี้นะเกิดความวุ่นวายในจิตตลอดเวลานี่คือเห็นใจของตัวเอง การที่เห็นธรรมะก็เข้าใจอริยสัจสี่ หมายความว่า เข้าใจความเป็นจริง รูปนามกายใจนี่คือก้อนทุกข์ นะการที่เราไปหลงยึดมั่นถือมั่นในกองทุกข์เหมือนเราเข้าไปกอดกองไฟ เหตุแห่งทุกข์คือจิตดวงนี้ไม่เข้าใจความเป็นจริง ก็เลยไปเข้าไปยึดมั่นถือมั่นไปหลงทะยานอยากในสิ่งนี้ไปหลงยึดมั่นถือมั่นในกายในใจตัวเองไปหลงยึดมั่นถือมั่นในรูปนามกายใจภายนอกภายในตัวเองหลงยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือต้นเหตุแห่งความทุกข์ การจะดับทุกข์ได้ต้องอาศัยศีลสมาธิปัญญาต้องมีสติสมาธิปัญญาฝึกหัดอย่างดีเพื่อให้จิตเรารู้เท่าทันอาการหลงของใจเข้าไปเห็นความจริงแล้วเกิดการปล่อยวางเราฝึกด้วยการมีสตินะเป็นผู้ที่มีศีลศีลห้าเป็นปกติเพื่อเป็นการควบคุมรักษา วาจารักษากายของเราไม่ให้ไปเบียดเบียนคนเบียดเบียนสัตว์อื่นเป็นการป้องกันเบื้องต้น ต่อมาก็ต้องมีการเจริญสติคือความระลึกไม่เผลอเพื่อให้เรารู้เท่าทันอาการจิตที่มันเคลื่อนไหวรู้เท่าทันอาการจิตที่ปรุงแต่งออกไปว่าปรุงแต่งในลักษณะใดการที่มีสติต่อเนื่องเราต้องฝึกหัด โดยใช้กรรมฐานกรรมฐานเป็นการฝึกหัดจิตที่ดี ทำให้จิตเกิดความตั้งมั่นได้ง่ายขึ้นกรรมฐานแล้วแต่ใครถนัดกรรมฐานใดก็ได้ที่ทำแล้วใจสบายนะอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์วัดป่าโดยมากให้ลูกศิษย์บริกรรมคำว่าพุทโธ คือท่องพุทโธในใจท่องไปตลอดเวลาท่องเบาๆพุทโธ พุทโธ รู้ที่ใจท่ามกลางอกเราก็ได้ระลึกรู้อยู่ที่ท่ามกลางอกเราก็ท่องคำว่าพุทโธพุทโธตลอดหรือบางคนถนัดดูลมหายใจเข้าออกก็คอยสังเกตดูใจดูลมหายใจของตัวเอง อย่าไปบังคับลมทำใจให้ผ่อนคลายเบาๆสบายๆดูลมหายใจตัวเองตอนนี้ลมหายใจของเรากำลังเข้าตอนนี้ลมหายใจของเรากำลังออกนะลมเข้ายาวก็รู้ว่าเข้ายาวเข้าสั้นก็รู้ว่าเข้าสั้น ลมหายใจออกก็เช่นเดียวกันลมหายใจออกสั้นก็รู้ว่าสั้นลมหายใจออกรู้ว่ายาวออกยาวลมหายใจ ขาออกถ้ายาวก็รู้ว่ายาวรู้ตามความเป็นจริงของลมนั้นเพียงเท่านั้น นะต่อเนื่องไปจิตจะค่อยๆเกิดความสงบร่มเย็นขึ้นมาเพราะจิตมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐาน บางคนก็รู้อิริยาบถการเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทำท่าใดเราก็รู้เรียกว่ามีสัมปชัญญะมีความรู้ตัวอยู่กับตัวเองตลอดเรายืนอยู่ก็รู้ว่ายืนเดินก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่งทานข้าวรับประทานอาหารดื่มน้ำก็รู้อิริยาบถที่เราทำจะคูจะเหยียด จะคิดจะพูดจะทำอะไรก็รู้การกระทำนั้นนะเป็นการมีสติอยู่กับอิริยาบถการเคลื่อนไหวของตัวเองมีสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองการฝึกแบบนี้ต่อเนื่องจิตค่อยๆเกิดความสงบเพราะเรามีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานที่เราทำไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น คนที่มีความทุกข์เกิดความวุ่นวายเพราะจิตฟุ้งซ่านไหลไปในอดีตบ้างปรุงแต่งไปในอนาคตบ้างสิ่งกระทบในปัจจุบันบ้างแต่ลืมตัวเองเพราะฉะนั้นการที่เรามีกรรมฐานเราตัดสิ่งเหล่านี้ตัดกระแสจิตที่ปรุงไปในอดีตปรุงไปในอนาคตอยู่ในปัจจุบันที่เราทำ สิ่งนี้ก็คือค่อยๆปล่อยวางความคิดภายนอกออกไปมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานเกิดเป็นความร่มเย็นขึ้นมาเมื่อจิตปล่อยวางความคิดเกิดเป็นความเบาสบายนะเป็นอารมณ์เดียวจิตค่อยๆตั้งมั่นขึ้นมาอยู่ในความสงบในความว่างนั้น นะเรียกว่าจิตที่เป็นสมาธิเกิดเป็นความรู้เด่นขึ้นมาเป็นจิตที่มีสติมีสัมปชัญญะด้วยความวางเฉยอยู่ที่ตัวเองมีความระลึกรู้ที่จิตตัวเองตั้งมั่นขึ้นมารู้เด่นขึ้นมานี่เรียกว่าจิตที่เป็นสมาธิคนที่มีสมาธิก็เกิดความร่มเย็นเพราะจิตไม่ไหลไปตามอารมณ์ก็พออยู่ทรงตัวที่จิตของตัวเองไม่เดือดร้อนกับสิ่งภายนอกไม่วุ่นวายกับสิ่งภายนอกเป็นความสงบร่มเย็นในใจตัวเองตลอดเวลา จิตคุณภาพแบบนี้ที่มีสมาธิสามารถไปใช้ต่อเดินปัญญาต่อได้เริ่มเห็นความเป็นจริงของรูปนามกายใจธาตุขันธ์เพราะจิตที่มีสมาธินี้คุณสมบัติสามารถแยกกายแยกจิตแยกรูปแยกนามเราเห็นอาการจิตชัดเจนเห็นกายแยกออกมาชัดเจนจิตผู้รู้เราก็เด่นออกมาชัดเจนอาการที่ปรุงแต่งออกมาก็แยกชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างแยกออกไปภาษาพระเรียกว่าแยกรูปแยกนามแยกธาตุแยกขันธ์นะนามรูปปริเฉทนี่เป็นต้นทางแห่งวิปัสสนาต้นทางแห่งการรู้แจ้ง เราเอาจิตนี้คอยเฝ้าเพียรดูต่อคอยค้นคว้าเราจะเห็น ไม่ว่ารูปนามกายใจรูปเราก็ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาบังคับบัญชาไม่ได้ตามสภาพนามธรรมในจิตใจก็เช่นเดียวกันเกิดเกิดดับดับไม่มีอะไรเป็นแก่นสารเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมีแต่จิตหลงดวงนี้เท่านั้นที่เป็นต้นเหตุเข้าไปหลงยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งที่เรียกว่าเห็นธรรมะเห็นอริยสัจเห็นต้นเหตุแห่งความทุกข์เราไปกอดกองไฟตลอดไปหลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้ตลอดหลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงตลอดนี่คือกอดกองไฟเราเห็นโทษภัยแห่งการยึดมั่นถือมั่นจิตดวงนั้นก็จะเกิดการปล่อยวางอันนี้เป็นการเดินปัญญาเพื่อให้เราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอน ให้ทุกท่านมีธรรมะเป็นที่ยึดเกาะให้มีธรรมะเป็นที่พึ่ง คือมาเห็นกายใจของตัวเองเห็นความเป็นจริงเป็นผู้ที่มีความเพียรตลอดเวลาเป็นผู้ที่มีสติความระลึกมีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวนะละความยินดียินร้ายในโลกเสียได้นะเห็นความเป็นจริงเราจะไม่เพลิดเพลินเราไม่หลงยินดียินร้ายในโลกใบนี้พอเห็นความเป็นจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงไปหลงยึดมั่นถือมั่นก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาอีกเป็นผู้ที่ไม่ได้หลงยินดียินร้ายหลงเพลิดเพลินแบบโลกโลกอีกต่อไปนี่เป็นการเดินเพื่อไปสู่ความพ้นทุกข์ ชาวพุทธที่มีปัญญาเรานำคำสอนมาสอนตัวเองคอยตักเตือนตัวเองเตือนตนด้วยตนตลอดเวลาแล้วทุกๆท่านนะจะมีความเข้าใจ มีเกิดความลึกซึ้งขึ้นมาในธรรมะ เกิดการ ประพฤติปฏิบัติละวางความทุกข์ในใจตามเหตุตามผลนะตามเหตุแห่งการปฏิบัติเราเข้าใจมากขึ้นทำความเพียรมากขึ้นเกิดการปล่อยวางมากขึ้นความทุกข์ในใจเราก็ค่อยๆลดน้อยลงตามลำดับแห่งการประพฤติปฏิบัตินะฝากแง่คิดไว้ให้ทุกๆท่านนำไปประพฤติปฏิบัติจะได้มีความเจริญในทางธรรมกัน